Hi สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะลุงจะมาพูดถึงบูสเตอร์ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเราก็ได้พูดกันมาแล้วนะคะว่าบูสเตอร์เซรั่มกับตัวเซรั่มเนี่ยมีความแตกต่างยังไง ข้อดีเป็นยังไงนะคะ ใช้ยังไงเราเคยพูดไปแล้วแล้วก็ทำคลิปไปแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปดูกันได้นะคะลุงจะแนบลิงก์ไว้ในข้างบนให้ดูเนาะ โดยวันนี้นะคะเราจะพูดถึงตัวบูสเตอร์เซรั่มโดยเขาเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากกว่าเซรั่มทั่วไปนะคะ และให้ประสิทธิภาพที่มากกว่า แล้วก็รวดเร็วกว่า แล้วแก้ไขปัญหาได้อย่างเฉพาะจุดนะคะ ใครที่มีปัญหาผิวที่แบบต้องแก้อย่างเร่งด่วนแนะนำนะคะ ให้ใช้เป็นเจ้าพวกบูสเตอร์เซรั่มค่ะ และข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาสามารถใช้ร่วมกับสกินแคร์ตัวอื่นได้ค่ะ และยังช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพทำให้สกินแคร์ตัวอื่นเนี่ยซึมลึกลงสู่ผิว แล้วก็เห็นผลได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราก็มีสินค้าตัวใหม่ของบริษัทวธูธรมาแนะนำกันค่ะ ก็คือบูสเตอร์เซรั่มทั้งสี่สูตรนั่นเอง และตัวแรกของเรานะคะก็คือเอ HYA Day and Night Booster Serum นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ ใครที่มีผิวแห้งหรือผิวหยาบกร้านตัวนี้นะคะ จะช่วยให้ความชุ่มชื้นได้ดีเลยนะ จะช่วยบำรุงลึกถึง แปด ระดับโมเลกุลเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ มีไฮยาลูรอนนะคะ แปด ชนิดนะคะ ที่จะช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นนะคะ ดูผิวแข็งแรงนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะโดยสารสกัดหลักๆของเขานะคะ ตัวแรกก็จะมีสารสกัดจากนมผึ้งค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยลดการระคายเคืองของผิวนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงดูมีสุขภาพดีนั่นเองค่ะ และมาถึงตัวที่สองของเรากันแล้วนะคะเพื่อนๆก็คือ AHA BHA Multi Acid Miracle Booster Serum ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ อย่างอ่อนโยนทำให้ผิวดูขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ คนแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ ด้วยสารสกัดหลักๆของเขาเนี่ยจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติหมดเลยเนาะ ก็จะมีสารสกัดจากมะละกอนะคะ แล้วก็สารสกัดจากมะขาม ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยจะเป็นสารสกัดที่แทนสารธรรมชาติ ก็คือเป็นพวก เอ เอช เอ นะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพนะคะทำให้ผิวเนี่ยดูขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ และยังช่วยลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำนะคะ ลดปัญหาสิว ลดปัญหาผิวนะคะ และอีกตัวหนึ่งก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเช่นกัน ก็เป็นสารสกัดต้นยูโร เป็นตัวแทนของพวก บี เอช เอ นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพเหมือนกันนะคะ ทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวดูขาวกระจ่างใสเรียบเนียนนั่นเองค่ะ แล้วมาถึงตัวที่สามของเราแล้วนะคะเพื่อนก็คือตัว Anti Melasma Solution Booster Serum นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ และตัวนี้นะคะก็ยังมีอัลฟาอาร์บูตินนะคะ ที่ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินนั่นเองค่ะ ที่ทำให้หน้าของเรามีจุดด่างดำหรือว่าผิวไม่สม่ำเสมอเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยยับยั้งได้ดีค่ะ และยังมีสารสกัดที่เข้มข้นนะคะ ถึง สิบ ชนิดนะคะ เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างมันจะขึ้นให้ดูตรงนี้นะคะ คือเยอะมากอธิบายทั้งวันก็คงไม่จบกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ แล้วก็ยังทำให้ผิวเนี่ยดูขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะเขามีสารสกัดจากดอกกระบองเพชรนะคะ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวใสอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ และมาถึงตัวที่สี่นะคะ ตัวสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือ Anti Aging First Care Booster Serum นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดริ้วรอยนะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของผิวค่ะ ทำให้ผิวเนี่ยดูกระชับเต่งตึงอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ โดยสารสกัดหลักๆของเขานะคะ ก็จะมีสารสกัดจากเปปไทด์นะคะ สารสกัดจากมะกอกป่า จุลินทรีย์ในทะเลนะคะ แล้วก็มีสารที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเนาะ ทำให้ผิวเนี่ยดูเต่งตึงอิ่มน้ำนะคะ เด้งฟูดูแบบผิวแข็งแรงอะค่ะ ดูสุขภาพดีนะคะ และเขายังมีสารสกัดที่ช่วยเรื่องริ้วรอยโดยเฉพาะนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ของบริษัทวธูธรเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสินค้าตัวใหม่ของบริษัทนะคะ ก็คือบูสเตอร์เซรั่มทั้งสี่ตัวนั่นเองค่ะ ก็มีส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 ูตรให้เลือกนะคะ ก็คือใครมีปัญหาผิวแบบไหน ก็เลือกใช้แบบนั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่ง tester นะคะ หรือว่าสินค้าทดลองเนี่ยไปลองใช้ก่อน และถ้าชอบเนี่ยก็มาปรึกษากับทางที่ปรึกษาสร้างแบรนด์ของเราได้นะคะ ว่าเอออยากสร้างแบรนด์นะ นู่นนี่นั่นนะคะ เขาก็จะบอกแล้วก็แนะนำนะคะ ว่าควรทำยังไงบ้างนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อเข้ามากันได้ค่ะ มีทั้ง Facebook นะคะ เว็บไซต์ ไลน์ แอด เบอร์โทรนะคะ สามารถสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ วันนี้ทางเราก็ลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย